นี่นะคะ Red berry สดๆเลยนะคะ อร่อยมากหวานนะคะ สดมาจากต้นเลยค่ะ วันนี้แม่โบไปเก็บมานะคะ บอกได้เลยนะคะว่าอร่อยกว่าที่เราซื้อในห้างอีกค่ะเพื่อนๆ คือแบบ สดนะคะ แล้วก็หวานนะคะ ที่สำคัญปลอดสารพิษค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เราพากันไปเก็บ ตัว Red berry กันอีกแล้วนะคะ หรือว่า Himbeeren นะคะของที่นี่นั่นเองนะคะ ไปเก็บกันเลยค่ะ ดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะที่ประเทศเยอรมันฝนตก แต่แม่โบค่ะ มาเก็บผลไม้ดูค่ะ สุกเต็มไปหมดเลย เห็นไหมคะ นี่ เห็นไหมแดงเต็มไปหมดเลยค่ะ วันนี้เยอะมากนะคะ เป็นช่อเลยนะคะ นี่ อดใจเอามาฝากเพื่อนๆไม่ไหวนะคะ เห็นไหมลูกโตๆใหญ่ๆกันเลยนะคะฝนตกนะคะ เดี๋ยวแม่โบจะเก็บนะคะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ เนี่ยแน่นเลยนะคะ ตรงนี้เยอะมากนะคะเพื่อนๆ โอ้ เห็นไหมคะ ฝนตก แต่ว่าเราจะมาเก็บนะคะ เดี๋ยวเราเก็บกันนะคะ ตกหนักมากนะคะฝน นี่แม่โบจะเก็บนะคะ ลูกใหญ่มากเลยค่ะ ดูสิเป็นช่อเลยอะตรงนี้ นี่เห็นไหมคะ แม่โบก็จะเอาใส่ ในกระปุกนะคะ นี่ค่ะ เก็บไปได้นิดนึงนะคะเมื่อกี้ โอ้โห เพื่อนๆ คือมันสุกเต็มต้นเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ เยอะมากๆเลยค่ะ คือตอนแรกกะว่าจะออกมาเก็บเฉยๆนะคะ แล้ว พอมาเห็นนะคะ มันเยอะมากนะคะ ก็วิ่งเข้าไปเอาโทรศัพท์ มาถ่ายนะคะ มาฝาก เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวแม่โบจะให้ดู นั่นเห็นไหม สุกเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บกันนี่นะคะ มันก็แอบอยู่นะคะที่ใบนะคะ เห็นไหมคะ เยอะมากค่ะ โอ้ นู่น ไกลๆ ยอมเปียกนะคะ เพราะว่ามันอร่อยมากนะคะ หวานกว่าที่เราซื้อในห้างนะคะ อันเนี้ย หวานกว่าเยอะเลยนะคะ กับในห้างนะคะ นี่ ดูค่ะ เยอะเลยอ่ะ อยากให้ เอฟ ซี นะคะ เพื่อนๆมาเห็นนะคะ แล้วก็มาชิมนะคะ มากินด้วยกันนะคะ นี่แม่โบ ต้องกางร่มไปด้วยนะคะ เห็นไหมเนี่ยได้มา เยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ เนี่ย เห็นไหมคะ อ่า เก็บเก็บเก็บ โอ้ฝนตกฝนตกแต่เราก็เก็บนะคะ อืม เอาไปฝากเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวแม่โบจะ ทำเค้กนะคะ สักวันหนึ่งนะคะทำเค้ก เขาเรียกว่า Himbeere นะคะ Himbeere นะคะแต่บ้านเราก็ red berry นั่นเองนะคะ คนไทยเรียก red berry นะคะอันนี้ ตัวลูก Johannisbeere นะคะก็สุกเต็มไปหมดเลยนะคะเห็นไหม สุกแดงเต็มต้นเลยนะคะ เห็นไหมคะข้างใต้นั่นน่ะดกมากค่ะเพื่อนๆ ดกจริงๆอ่ะแบบ เยอะมากๆนะคะเห็นไหมคะ แต่ว่าวันนี้แม่โบจะเก็บเฉพาะตัว เรดเบอร์รี่นะคะ เพราะว่ามันเยอะมาก เห็นไหมคะมันเยอะมากขนาดไหน เก็บนะคะ เอา เอาไปกินนะคะบำรุง ลูกในครรภ์นะคะ ดีนะคะสำหรับคนท้อง อืม เดี๋ยวต้องเข้าไปข้างในนะคะ หา เปียกนะคะตอนนี้บอกได้เลยแม่โบเปียกแล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับบ้าน นี่เห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหมคะเห็นไหมเนี่ย แน่นเลยตรงเนี้ย เห็นไหมคะ เนี่ยเป็นช่อเลยค่ะตรงนี้ เก็บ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  นี่ค่ะ อืม โอ้ แม่โบซื้อในห้างทานนะคะไม่ไม่ไม่อร่อยเหมือนที่บ้านพ่อแม่สามีนะคะเพราะว่าอันนี้มันจะหวานมากนะคะ เพราะว่าพ่อจะใส่ปุ๋ย ปุ๋ยธรรมชาติอะค่ะพ่อเขาจะหมัก ปุ๋ยด้วยนะคะทำปุ๋ยเองนะคะ จะอร่อยมาก หวานนะคะ นู่นอะเห็นไหมไกลๆนู่นอะ สุกแดงเต็มเลย เก็บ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  เนี่ยเป็นช่อเลยค่ะ เก็บเอาหมดเลยค่ะเนี่ยช่อเนี้ย อ่า ค่อยๆเด็ดมันนะคะ อ่า นี่ตรงนี้ก็มี นี่ไม่เอาลูกยัง ยังไม่สุกจัดนะคะนี่ โอ้อันนี้เสียนะคะเราไม่เอา นี่ค่ะ โอ้เดี๋ยวเราไปเก็บ ช่องตรงนู้นเข้าไปอีกที่หนึ่ง โอ้ เพื่อนๆเห็นไหมคะไกลๆนั่นน่ะ เห็นไหมคะ ดกมาก เดี๋ยวแม่โบขอตัวไปเก็บนะคะ นี่ แม่โบได้ เต็มแล้วนะคะ อันนี้ค่ะ กระปุกเต็มแล้ว เดี๋ยวแม่โบจะขอตัวไปเก็บนะคะ จนเสร็จเลยนะคะ ก็ เอามาฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่โบด้วยนะคะ แม่โบไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ